การจัดทำนวัตกรรมการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Seven Skill Model ร่วมกับการจัดการเรียนรู้ชุมชนเป็นฐาน เพื่อเสริมสร้างทักษะความคิดสร้างสรรค์ รายวิชานักพฤกษศาสตร์น้อยเพื่อพัฒนาสมรรถนะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ได้พัฒนานวัตกรรม ซึ่งทดลองใช้ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมา กระบวนการพัฒนานวัตกรรมได้ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ผู้บริหารโรงเรียนและคณะครูโรงเรียนบ้านตลาดขี้เหล็ก พบว่านักเรียนประสบปัญหาเรื่องทักษะความคิดสร้างสรรค์ เนื่องจากนักเรียนคิดไม่เป็นระบบ คิดไม่นอกกรอบและขาดความมั่นใจในตนเอง สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากบรรยากาศการสอนที่ไม่เกิดการกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์ เป็นผู้รับความรู้ฝ่ายเดียว ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ทำให้นักเรียนเกิดการพัฒนาได้ไม่เต็มตามศักยภาพ ครูผู้สอนจึงเกิดความคิดปรับเปลี่ยนวิธีการสอนที่สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของนักเรียน จึงได้นำการปรับประยุกต์รูปแบบการสอน Seven Skill Model ได้เป็น เจ็ด ทักษะดังนี้ หนึ่ง ทักษะการกระตุ้นความสนใจและความคิดสร้างสรรค์ สอง ทักษะการตั้งคำถามและการทำงานเป็นทีม สาม ทักษะการค้นคว้าและการคิดวิเคราะห์ สี่ ทักษะการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ห้า ทักษะการสื่อสารและการนำเสนอ หก ทักษะการประเมินและการสะท้อนผล และ เจ็ด ทักษะการสะท้อนคิดและการออกแบบใหม่ จากความสำคัญดังกล่าว ได้นำสื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน รวมถึงการจัดการเรียนรู้ชุมชนเป็นฐาน นวัตกรรมนี้ยังประสานกับการเรียนรู้ชุมชนเป็นฐาน โดยใช้ข้อมูลความรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้จากชุมชนบ้านตลาดขี้เหล็ก ได้แก่ พระครูเจ้าอาวาสวัดดอยจอมแจ้ง ผู้ปกครองนักเรียน ปราชญ์ชาวบ้าน หมอยาสมุนไพร ปู่ย่าตายาย เจ้าหน้าที่โครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่า ห้วยฮ่องไคร้ ขุนแม่กวง เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าในพื้นที่จริง และส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนและชุมชน ภาพรวมของนักเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์การวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจำนวน ห้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดหกเจ็ด ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด และภาพรวมของนักเรียนที่มีความคิดสร้างสรรค์ตามแนวคิดของกิลฟอร์ด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จำนวน ห้า คน จัดอยู่ในระดับดี โดยมีคะแนนเฉลี่ย สามจุดเก้าศูนย์ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปด อยู่ในเกณฑ์ดี ตามเกณฑ์ที่กำหนด นวัตกรรมการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Seven Skill Model ร่วมกับการจัดการเรียนรู้ชุมชนเป็นฐาน เป็นแนวทางที่มีประสิทธิภาพในการยกระดับคุณภาพผู้เรียน พัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเฉพาะทักษะความคิดสร้างสรรค์ และส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ต่อการเรียน และการพัฒนาสมรรถนะของนักเรียนได้อย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะ